โอ้โหแม็กหัวน้ำปิดตาสวยแล้วเนาะ สวัสดีครับทุกท่าน ออกมาพึ่งหามิมเลยครับผม ขี่มาดูรังที่ผมเจอนะครับช่วงนั้นผมเจออ่อนไว้นะครับ แต่ก็ปล่อยจนแก่เลยนะครับผมรอเอาน้ำอย่างเดียวนะครับ ไอ้รังนั้นไม่ได้ไปสนใจมันนะครับผมก็สนใจหัวน้ำอย่างเดียววันนี้ ใหญ่กว่าเก่ากลมกว่าเก่านะครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมสัก เกือบ2 วานะครับผม ถึงที่ครับผม ก็ผมใส่ควันไปแล้วนะครับไม่งั้นจะมาเฉาะอยู่ใกล้ๆนี่ไม่ได้นะครับน้องๆที่ถามนะครับ โอ้โหน้ำสวยนะครับผม นี่ วันนั้นไม่มีน้ำนะครับผมที่ผมมาถ่ายตอนแรกนะครับ มาจับแล้วก็รังเนี่ยขาวโจ้เลยแต่หัวน้ำไม่มีนะครับก็เลยปล่อยมันไว้ วันนี้ขยายใหญ่มากนะครับ จนถอดรังไปประมาณ2เที่ยวแล้วนะครับผม อันนี้เที่ยว2แล้วนะครับเที่ยวล่างอยู่ข้างล่างนู้นนะครับผมส่วนเที่ยว2เนี่ยจะอยู่ช่วงนี้นะฮะ มาตัดครับผมของหัวน้ำเดี๋ยวรังผมจะผูกไว้ที่เก่านะฮะ มาดูผึ้งที่เจอครับผมที่ผมตัดรังเอาไว้นะครับ ไม่ได้เอารังไปครับผมพวกซัดไปซะแล้วเสียดายมาก กะมาเอาน้ำนะครับผม นี่ครับผมน้ำพอได้อยู่นะครับ มีกลิ่นดอกประดู่นะครับเพราะว่าประดู่เนี่ยออกแล้วนะครับผม หอมเลยนะ
น้ำเยอะ
น้ำสวยอยู่เหมือนกัน มากับพี่แม็กนะครับ วนมาส่งกันไกลหน่อยดิพ่อลืม โยนไกลทิ้งไปซะแล้ว ระวังเหยียบนะตรงนั้นน่ะ หางแดงๆอะเนาะนี่ข้างล่างนี่ลงมา เสียดายผึ้งมา อ้วนรับสายก่อน
เขาโทรมา
รัดให้แน่นหนาครับอะไรหนู
ว่า
นะ
เขาโทรมาครับปรึกษาว่า จะสั่งน้ำผึ้งสองขวดแต่มันยังไม่มี
อ๋อยังไม่มีเลยครับตอนเนี้ยนะครับเพราะว่ามันได้น้อยครับผมบางทียัง มันไม่ค่อยมีน้ำนะครับผมช่วงนี้ต้องรอให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ
นี่เขาว่า ถามนี่ก็
อยู่นะครับผมเดี๋ยวเข้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเขี่ย ตรงที่เขย่าไปนะครับเพราะว่า ต้องเขี่ยให้มันเข้ามานะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ค่อยมาเกาะ จากรังที่ผูกเมื่อกี้นะครับผมก็ขี่ดูมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้จอดลงดูนะครับผมเจอ ก็ลงมาดูนะ แต่ปกติหามิมต้องจอดแล้วก็ลงดูนะครับ ถึงจะเจอนะครับอันนี้อยู่ข้างคลองเลยนะครับผม ดูหัวน้ำกันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอ้หัวน้ำสวยนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับยังไม่เต็มดีนะฮะ ยังอ่อนตัวด้วยซ้ำแต่หัวน้ำแจ่มเลยนะครับแบบนี้ขอนะครับผมไม่ผูกนะฮะ น้องเรื่องไฟนะครับผม ดับให้สนิทนะครับ ก่อนออกจากป่านะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ได้มาแล้วครับผมรังมิมนะครับ มีเกสรด้วยทุกคนเห็นไหม พอขี่รถมานะครับผมแล้วก็เจออะไรอยู่ข้างทางนะฮะ โอ้ยมองไม่เห็นเลยพ่อเห็นละ
ไปหากันต่อนะครับผมอันนี้แมกนัมวันนี้มิวไม่มานะครับผม
ฝากเพจหญิงพลอยด้วยนะครับผมของผมมันเป็นเพจ
โอ้
stream เกมนะครับผมเจ้าแม็ก
โอ้ อันนั้นของวัยรุ่นครับแต่ของหญิงพลอยเนี่ยสปะนะครับผมทีก็ไปตีผึ้งครับผมนะครับ สวยครับผมรังนี้นะครับโอ้โห พอเข้าแสงแดดนี่งามโป้ดเลย เนี่ยครับกำลังเต็ม
แต่เกสรสวยนะ
ไหนหนูดูรังนี้
เห็นนะ
มีเกสร ดำๆนั่นคือเกสรนะครับผมกัดกินกับก้อนน้ำเนี่ยได้เลยนะครับผมมีประโยชน์ ไหนดูน้ำสิหนู เนี่ยครับไปหากันต่อครับผมงามโพดเลย